จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่ได้มีดีแค่หัวหินนะทุกคน ทริปนี้เราจะพาทุกคนออกเดินทางไปชาร์จพลังจากธรรมชาติ ด้วยสีเขียวของภูเขาและต้นไม้ สีฟ้าของท้องฟ้าและน้ำทะเล พาไปฟังเสียงน้ำตก แล้วก็เสียงคลื่น ปล่อยใจกันแบบสบายๆชิลๆ ไปชาร์จพลังด้วยกันกับพวกเรานะคะ 3 วัน 2 คืนที่ประจวบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทริปแรกกับพวกเรานะคะสำหรับทริปนี้เราเริ่มออกเดินทางกันจากตัวเมืองนครปฐม โดยมีจุดหมายแรกที่จะไปแวะพักกันคือที่ Eco Camp and Cafe จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ยังไม่ทันได้เที่ยวอะไรก็เจอฝนก่อนแล้วค่ะทุกคน จากจุดนี้เราเห็นเขาอีโก้อยู่ไกลๆแล้วนะคะ ที่คาเฟ่เขามีที่จอดรถเยอะมากเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เดี๋ยวเราจอดรถเสร็จแล้วจะพาไปชมวิวด้านในกันนะคะ พอเราเดินผ่านประตูเข้ามาก็จะเจอกับวิวแบบนี้เลยค่ะทุกคน เขาอีโก้ตั้งเด่นสง่าอยู่ตรงนั้นเลย แล้วมองไปทางไหนมันก็เจอแต่สีเขียวเต็มไปหมดเลยค่ะ ตรงกับคอนเซปต์ทริปชาร์จพลังด้วยสีเขียวกับสีฟ้าของพวกเรามากๆ ตัวคาเฟ่เขาจะมีโซน outdoor ให้นั่งพักผ่อนปล่อยใจชมวิวเขาอีโก้กันไปเพลินๆด้วยนะ แต่ช่วงที่เรามาด้านนอกถูกจับจองไปหมดแล้วค่ะ นั่งโซน indoor ก็ไม่ได้แย่นะคะ เพราะที่นี่เขาทำตัวอาคารเป็นกระจกบานใหญ่ให้สามารถนั่งชมวิวได้แบบฟินๆเหมือนกันค่ะ ฝนยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยค่ะทุกคน เราก็เลยตัดสินใจออกไปเดินชมวิวกันท่ามกลางสายฝนเลยเนี่ยแหละ เราเดินทางลงใต้กันต่อนะคะ จุดหมายถัดไปที่เราจะแวะกันคือที่วนอุทยานปราณบุรีค่ะ ขับรถไปประมาณ1ชั่วโมง45นาทีนะคะ โชคดีมากๆที่ท้องฟ้าสดใสให้เราแล้วค่ะ นึกว่าจะต้องเที่ยวแบบเจอฝนทั้งวันซะแล้ว จากป้ายทางเข้าอุทยานเราจะต้องขับรถตรงเข้าไปอีกสักพักเลยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เปิด Google Map มาที่นี่ ในแอปเขาจะบอกว่าปิด 5 โมง แต่ว่าจริงๆเนี่ยคือสามารถมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ แค่จะไม่มีเจ้าหน้าที่ให้บริการในส่วนของจุดบริการนักท่องเที่ยวแล้วแค่นั้นเองค่ะ เพราะอย่างวันที่เรามาเราก็มาถึงที่นี่ตอนเกือบๆ5โมงนะคะ แต่ก็ยังสามารถเข้าไปเดินในส่วนที่เป็นป่าชายเลนได้อยู่ค่ะ พอเริ่มเห็นตัวอาคารต่างๆทางด้านซ้ายมือ ก็แปลว่าใกล้จะถึงจุดจอดรถแล้วค่ะ ทางเดินที่นี่เขาจะเป็นสะพานไม้ที่ทอดยาวประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ มีจุดให้แวะชมธรรมชาติพร้อมด้วยป้ายบรรยายถึงระบบนิเวศของป่าและพันไม้ต่างๆเป็นระยะด้วยค่ะ เราเจอปูเยอะมากๆเลยค่ะ จริงๆ ตั้งแต่ที่เดินเที่ยวป่าชายเลนมา ที่นี่น่าจะเป็นที่ที่เราเจอสัตว์เยอะที่สุดแล้วค่ะ เขามีหอคอยให้ขึ้นมาชมวิวได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เห็นวิวของต้นโปร่งได้รอบ 360 องศาเลยค่ะ สวยมากๆ เพื่อนๆ คนไหนที่มาก็แนะนำให้ลองขึ้นมาดูกันนะคะ หลังจากเดินเส้นทางป่าชายเลนเสร็จแล้ว ก็สามารถเดินข้ามมาพักผ่อนฝั่งชายทะเลต่อได้เลยนะคะ มาชาร์จพลังกันให้เต็มที่เลย ทั้งจากสีเขียวของต้นไม้ แล้วก็ต่อด้วยสีฟ้าของน้ำทะเลกันค่ะ ปล่อยใจกันได้สักพักก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกันต่อแล้วค่ะ จุดหมายถัดไปคือที่พักในทริปนี้ของพวกเราที่อำเภอทับสะแกค่ะ ขับรถกันต่อยาวๆประมาณ2ชั่วโมงนิดๆค่ะ เรามาถึงรีสอร์ทกันค่อนข้างดึกเลยค่ะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวที่พักให้ฟังพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนกันค่ะ Good morning เช้าวันที่ 2 ค่ะทุกคน เราอยู่กันที่ศิลารันรีสอร์ทนะคะ ที่นี่เขาให้บริการบ้านพักเป็นหลัง มีหาดส่วนตัวที่คนไม่พลุกพล่าน พร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนกลางอีก2สระใหญ่ๆสำหรับผู้ใหญ่และเด็กๆ บรรยากาศเหมาะกับการมาพักผ่อนมากๆค่ะ ในส่วนของห้องพักเราจองกันมาเป็นห้อง Boutique Suite Villa Pool View นะคะ เขาจะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำส่วนกลางเลย มีห้องนั่งเล่น ห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำที่พื้นที่ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ กิจกรรมแรกของพวกเราวันนี้ไม่ได้ไปที่ไหนไกลเลยค่ะ เราจะไปดูการให้อาหารน้องกวางกันในพื้นที่ของรีสอร์ทเองเนี่ยแหละค่ะ พอเราไปยืนใกล้ๆกรงน้องก็เดินมาหาเลยค่ะ น่าจะคิดว่ามีของกินมาให้ พี่ๆคนสวนน่ารักมากค่ะ พอเขาเห็นเรามาก็ช่วยจัดแจงล่อน้องๆมาใกล้ๆให้ด้วย พวกเราจะได้ถ่ายรูปกันได้ง่ายๆค่ะ นอกจากกวางแล้วที่นี่เขาก็ยังมีกระต่ายด้วยนะคะ น้องๆน่ารักมากเลยค่ะ เล่นกับน้องๆสักพักเราก็ออกเดินทางกันค่ะ จุดหมายแรกวันนี้เราจะไปเติมสีเขียวกันที่ป่าสนเหมืองแร่ค่ะ ขับรถจากที่พักไปไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ขับเข้ามาตามซอยเรื่อยๆ เจอป้ายนี้ก็สบายใจค่ะ แปลว่าเรามาถูกทางแล้ว เห็นต้นสนสองข้างทางแล้วค่ะ เตรียมตัวไปชมวิวกัน เส้นทางป่าสนเขาจะไม่ได้ยาวมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีอย่างอื่นเลยนอกจากต้นไม้ค่ะ แต่บรรยากาศดีมากๆ ใครที่มาแถวนี้อยู่แล้วก็แวะมาได้ค่ะ เติมสีเขียวกันพอแล้วก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ พวกเราตั้งใจจะขับรถมาชมวิวที่อ่างเก็บน้ำคลองช่องลมกันต่อ เพราะอยู่ไม่ห่างจากจุดเมื่อกี้ แต่ก็เจอฝนซะก่อน เลยขอชมวิวผ่านกระจกรถแทนนะคะ คิดว่าถ้าฟ้าโปร่งวิวตรงนี้จะต้องสวยมากแน่ๆเลยค่ะ เรามาแวะเติมพลังกันที่ All Day Cafe and Restaurant นะคะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆ ลมพัดเย็นสบายสุดๆเลยค่ะ อิ่มท้องเรียบร้อย เราก็ออกเดินทางไปเติมสีเขียวให้หัวใจกันต่อที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางค่ะ ขับรถจากที่นี่ไปไม่ไกลแค่ข้ามฝั่งไปอีกด้านหนึ่งค่ะ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากๆ ทางเดินเขาก็ทำไว้โอเคเลยนะคะ เดินได้ไม่ลำบากเลย ตลอดทางเราสามารถเดินชมธรรมชาติ ชาร์จพลังด้วยสีเขียวของต้นไม้ที่รายล้อมอยู่รอบตัวกันได้แบบฟินๆเลยค่ะ เดินมาไม่นานมากก็เจอป้ายน้ำตกชั้นที่หนึ่งแล้วก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะ
นี่คือชั้นหนึ่ง
จบจากชั้นหนึ่งเราก็ไปกันต่อค่ะ ได้ฟังเสียงน้ำแล้วก็เพลินใจมากๆเลยค่ะ รู้สึกเหมือนได้ฟ้าชาร์จพลังให้ตัวเองแบบสุดๆ แวะเที่ยวน้ำตกกันเสร็จแล้ว ต่อไปก็ถึงคิวของทะเลแล้วค่ะ เราเดินทางไปกันต่อที่อุทยานแห่งชาติหาดวนกรค่ะ ขับมาเรื่อยๆ ก็เจอทะเลอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ แต่เราจะยังไม่จอดรถตรงนี้กันนะคะ ขับต่อเข้าไปด้านในใกล้ๆโซนบ้านพักของอุทยาน คนจะน้อยและเงียบสงบกว่าค่ะ ตรงนี้เขาจะมีคาเฟ่ตั้งอยู่ด้วยนะคะ บรรยากาศดีสุดๆ แล้วเขาก็ทำที่นั่งไว้ให้เยอะมากๆเลยค่ะ เดินมาทางด้านซ้ายนิดหนึ่ง เขาก็จะมีชิงช้าให้นั่งเล่นได้ด้วยนะคะ พวกเราใช้เวลานั่งชิลอยู่ที่นี่กันชั่วโมงนิดๆเลยค่ะ นั่งรับลมฟังเสียงคลื่น เป็นการชาร์จพลังที่ดีมากๆ พักกันจนพอใจแล้วก็เดินทางกันต่อค่ะ จุดหมายสุดท้ายของพวกเราวันนี้ก่อนจะกลับเข้าที่พักกัน คือที่หาดทับสะแกค่ะ เรามาถึงกันตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดี เป็นภาพบรรยากาศที่สวยมากๆเลยค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันสุดท้ายของทริปนี้ค่ะ ก่อนออกเดินทางพวกเราก็ขอแวะไปดูน้องกวางกันอีกสักทีค่ะ สำหรับ plan วันนี้นะคะ เราจะไปแวะเที่ยวกันที่อ่าวมะนาว แล้วหลังจากนั้นก็จะตรงยาวกลับบ้านกันเลยค่ะ จะได้ไม่ถึงดึกมาก ขับรถมาไม่นานก็ถึงอ่าวมะนาวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะกันที่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้คนจะน้อยและเงียบสงบมากกว่า ที่สำคัญคือเดี๋ยวเราจะแวะขับ ATV ตรงนี้กันด้วยค่ะ ตรงที่เราจอดรถมีคาเฟ่เล็กๆอยู่พอดี เลยขอแวะสักหน่อยค่ะ ที่เขาชื่อว่าบ้านคนเลี้ยงม้าเนี่ย เขามีน้องม้าอยู่จริงๆด้วยนะคะ ตอนที่เราไปน้องกำลังกินหญ้าอยู่อย่างเอร็ดอร่อยเลยค่ะ สักพักไม่หากินเองแล้วค่ะ มากินที่มีคนเตรียมไว้ให้ดีกว่า หญ้านี้อาจจะอร่อยกว่ามั้งคะ เดินถัดมาใกล้ๆก็มาเจอสวนสัตว์เล็กๆอยู่ด้วยค่ะ แต่ตอนที่เรามาอาจจะเช้าอยู่ เขาเลยยังไม่ได้เริ่มขายอาหารให้น้องๆนะคะ ดูน้องสัตว์เพลินๆเสร็จแล้ว เราไปขับ ATV กันต่อค่ะ
สตาร์ทห้ามกดตรงนี้นะลูกนะเอาสตาร์ท เกียร์ถอยหลังนะลูกนะเดินหน้าอย่างเดียวอ่ะใส่คันเร่ง เลย
ขับไปประมาณ 10 นาทีก็หมดเวลาสนุกแล้วค่ะ ไปชิลกับบรรยากาศทะเลรอบสุดท้ายก่อนกลับกันค่ะ ไปขับรถชมวิวทะเลรอบสุดท้ายกันค่ะ ทริป 3 วัน 2 คืนที่ประจวบของเราก็น่าจะจบเท่านี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ หวังว่าเพื่อนๆเองก็จะได้ชาร์จพลังไปกับพวกเรานะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ